เทศบาลเมืองมหาสารคามจัดการประชุมการจัดทำตัวชี้วัด KPI Key Performance Indicator เมื่อวันที่ 4 กรกฎาคม 2565 เวลา 9 นาฬิกา ณ ห้องประชุมสันตรัตน์ โรงแรมตักศิลา นายภาคิน ติระพงศ์ไพบูลย์ นายกเทศมนตรีเมืองมหาสารคาม เป็นประธานการประชุมการจัดทำตัวชี้วัด KPI หรือ Key Performance Indicator โดยมีนายสายัณห์ ภิรมย์กิจ ปลัดเทศบาลเมืองมหาสารคามกล่าวรายงาน ด้วยเทศบาลเมืองมหาสารคามมีนโยบายส่งเสริมการพัฒนางานอย่างมีเป้าหมาย มุ่งสู่ผลสัมฤทธิ์ของงาน โดยกำหนดตัวชี้วัดความสำเร็จของผลงาน และเพิ่มประสิทธิภาพขององค์กร ซึ่งจะส่งผลให้เทศบาลเมืองมหาสารคามเป็นองค์กรคุณภาพและยั่งยืน เพื่อให้เกิดการทำงานอย่างมีเป้าหมาย มีข้อมูลที่สามารถวัดผลได้อย่างยุติธรรมตามความเป็นจริง สามารถนำผลการประเมินตัวชี้วัด ผลการปฏิบัติงานไปใช้ในการพัฒนาองค์กร เพื่อให้เกิดการปฏิบัติงานอย่างมีเป้าหมาย และมีข้อมูลที่สามารถวัดผลงานได้เป็นรูปธรรม ได้ตัวชี้วัดที่หลากหลาย ครอบคลุมตามยุทธศาสตร์การพัฒนา สอดคล้องกับภารกิจอำนาจหน้าที่ ได้นำผลการประเมินตัวชี้วัด พัฒนาต่อยอดภารกิจขององค์กรให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น และนำผลการประเมินตัวชี้วัดประกอบการประเมินผลการปฏิบัติงานของข้าราชการ หรือพนักงานส่วนท้องถิ่น จึงได้จัดการประชุมการจัดทำตัวชี้วัด KPI หรือ Key Performance Indicator ขึ้น ระหว่างวันที่ 4-5 กรกฎาคม 2565 ทั้งนี้นายภาคิน ติระพงศ์ไพบูลย์ นายกเทศมนตรีเมืองมหาสารคาม นำเสนอนโยบายและทิศทางการพัฒนาของเทศบาลเมืองมหาสารคาม จากนั้นวิทยากรได้ชี้กระบวนการและขั้นตอนการประชุม กระบวนการและหลักการจัดทำยุทธศาสตร์ การวิเคราะห์องค์กรโดย SWOT เพื่อกำหนดทิศทางองค์กร วิเคราะห์องค์กร และจัดลำดับความสำคัญของปัญหา และปัจจัยทางยุทธศาสตร์ สรุปผลการดำเนินงานในวันแรกและทบทวนวิสัยทัศน์ พันธกิจ และค่านิยมบุคลากร การกำหนดประเด็นยุทธศาสตร์ เป้าประสงค์ การกำหนด KPI and Balance Scorecard และค่าเป้าหมาย ร่วมกันกำหนด KPI และ Target ตามกลุ่มภารกิจ การบ้าน และการนัดหมายการประชุมครั้งที่ 2 ในครั้งต่อไป โดยมีคณะผู้บริหาร สมาชิกสภาเทศบาล หัวหน้าส่วนการบริหารงานเทศบาล ผู้อำนวยการสถานศึกษาโรงเรียนสังกัดเทศบาลเมืองมหาสารคามทั้ง 7 โรงเรียน ผู้จัดการสถานธนานุบาล เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมอบรมจำนวน 90 คน โอกาสนี้ได้รับเกียรติจากรองศาสตราจารย์ ดร.ชาญชัย จารุพาส ที่ปรึกษาด้านวิชาการเทศบาลนครขอนแก่น และเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์มาเป็นวิทยากรบรรยายในครั้งนี้ด้วย